วัสดีค่ะมาช่องใบบุญ Kids Channel กันนะคะ อันนี้ค่ะนั่นภารกิจ เราต้องให้ ผู้คนเหล่านี้ เห็นใจเรานะคะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลย สำคัญเราต้องเอาหูฟังออกว่าคนรวยเขาจะไม่มีหัวโอ้ยคนจนเขาจะไม่จะไม่มีหูฟังค่ะขออนุญาตนะ โอเคนะคะแล้วก็เอาไม้กวาดมานะ ให้มัน ให้มันน่าสงสารนะ เน่เน่เน่ เบคอนนายเป็นผู้ชายแต่เธอชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง สีมีนิ้วด้วยค่ะ นี่ แล้วเราต้องไปขอทานตามบ้านนะคะ ขอทำตามบ้าน ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหม
ไม่ใส่เต็ม
ขอเลยค่ะเขาเฟืออยู่เหรอคะ เขาเฟืออยู่เหรอคะ ทำไมเขาเฟือนานจังคะ
ป้าใจขอถามหน่อยแล้วหนูคุยกับใครป้าใจไม่เข้าใจ
ให้พูดจะรีวิว อืม เพื่อนสงสัยเพื่อนเขาน่าจะบัก เดี๋ยวไปตามบ้านกัน อืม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  นี่บ้านหลังนี้มีคนเห็นคนเดินอยู่ กดกระดิ่ง นี่นี่เขาไม่ยังมาให้ เรารู้นะว่าตู้เซฟบ้านของเราอยู่ไหนถ้าเขาไม่เปิดเขาจะไม่รู้เพราะเราจะบอกว่าตู้เซฟอยู่ไหน โอ๊ย เขา เขามีคนอยู่ในบ้านแต่เขาไม่เปิดเผยว่ามีคนอยู่บ้านเฉยอะครับ อะไรเนี่ย อืมเขาทำอะไรอะ รถแห่ขบวนเหรอ อย่าแบนะ โดนละหลังที่หนึ่ง ร้องไห้ทำไมอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวพิมพ์ก่อน อืม อืม เอ้าพิมพ์ปุ๊บหายปุ๊บเลย เราเอ็นเป็นใช่ไหม นี่ทำตัวเป็นคนจน ไม่รู้ว่าจะมีใครขออุ้มไหม ขอนั่งด้วยสิคะ อืมอย่าพิมพ์ก่อน อืมเออ โอเค ไม่ต้องสืบว่าเราชอบสีอะไร ม่วงค่ะ อืมอืมอืม อืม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 ทำความสะอาดถนน ไม่สงสารมากหรอคะ นี่ ต้องเอารถน่าสงสารเลย โดยเตอร์ราคาหมื่นหนึ่ง อะไรอ่ะ เราแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีใครสงสารเลยเหรอ ไปตามบ้านกัน นี่มีคนอยู่มีคนอยู่ อย่าแบนนะคะ ให้มันถูให้เฉยๆนะคะ เขาเจ้าของบ้าน อ๋อคนนั้นคือเจ้าของบ้าน เฮ้ยเขาให้เงินแส พิมพ์ก่อน อ้าวเราก็ให้มาแค่นี้เหรอ ไม่ไม่รู้จะรับเลี้ยงเราเดี๋ยว ก็ทำต่อค่ะบทเรา อืมอืมค่ะ นี่ ขอให้มีคนเถอะสาธุ พูดปุ๊บไม่ไม่กดให้เลย สาธุบ้านนี้ขอให้มีคน สุดท้ายก็ไม่มี ขอร้องสุดท้ายให้มีเถอะ เธอเป็นตำรวจอ่ะเธอจะรับเลี้ยงฉันไหม เขาไม่ยอมรับเลี้ยงเราเลยค่ะ คือไม่มีใครเห็นใจเราเลย บางก็ได้ เผื่อมีคน ขอให้มีคน พอเรารู้ว่าตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ไหน โอเค ภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหมอ่ะ นี่ลองหลังข้างบนบ้าง คิดจะเห็นใจฉันไหมคะ เดี๋ยวช่วยนะครับ นี่แหละเป็นคนดี เปลี่ยนร่างก็ได้ อ้าว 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 อย่างนี้เหรอ โอเคสรุปวันนี้แผนไม่สำเร็จค่ะ เพราะคนไม่เชื่อว่าเราจน ว่าเราจนแต่จริงๆแล้วจนงงไหมโอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ ที่ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กอะไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ติดกับบ้านของทุกคนนะคือเสียงเรากินขนมอีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมทุกคนถ่ายเอ้ยคนนี้ กดแชร์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด ไลค์กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดเพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย